สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคาร วันนี้พาเดินเข้าป่าค่ะ และนี่เจอ ราสเบอร์รี่ป่าค่ะ นี่ค่ะ ราสเบอร์รี่อีกแล้วกำลังสุกเลยค่ะ สุกเยอะเลยรอบนี้ โอ้ อันนี้เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เกิดข้างทาง อุ๊ย นี่ หักเอาเลย หวานค่ะ เต็มต้นเลยนี้ เดินเก็บกินไปด้วยเลย อุ้ยขากลับ สุกเต็มต้นเลยค่ะ ข้างทาง สุกเต็มเลย นี่ ดูต้นนี้ ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ เก็บนั่งกินตรงนี้แหละ เดี๋ยวแป๊บ เดินออกมาดูเห็ด เจอราสเบอร์รี่ไม่รู้จะได้ เต็มเลยค่ะ นี่ เก็บกินทุกต้น เนี่ยค่ะ เต็มเลยข้างทาง อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ไม่มีใครเลย เดี๋ยวเราเข้าป่า เข้าไปในป่าหาเห็ด ไม่เจอเห็ดสักที ไปเจอกันใหม่นะคะ